ก็เลยมีแนวคิดนะครับว่าถ้าคุณออกแบบได้ดีแล้วเนี่ย เป็นแนวคิดได้ว่าคุณน่าจะ มีเรื่องของ Cyber Insurance ที่กับข้อมูลที่สำคัญ อันนี้คือเป็นแนวที่ผมเคยไปบรรยายให้กับพวกประกันภัยนะ ว่าคุณน่าจะทำ Cyber Insurance เนี่ยหรือผมใช้คำว่าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายใน <laughs> ให้มองแบบนี้ครับว่าเซิร์ฟเวอร์ที่สำคัญของเรามีอะไรบ้าง ในองค์กรของเรา ก็มีพวก database พวก file server อะไรพวกนี้ให้มองว่าพวกเซิร์ฟเวอร์พวกนี้ เป็นเหมือนรถหนึ่งคัน รถยนต์หนึ่งคัน ที่ต้องติดป้ายวงกลมที่ต้องต่อพรบ นี่เป็นแนวคิดที่ผมเสนอไปทางประกันประกันเขาก็ยังงงๆอยู่ <laughs> ก็ยังงงๆแล้วก็บอกว่า มันอาจจะทำได้ยากอยู่ในเรื่องของ มันมองไม่เห็นภาพเหมือนรถยนต์ แต่ผมยังจึงเชื่อว่าเอ๊ะถ้าทำอย่างนี้ได้ มันก็ เกิดการ กระตุ้นเศรษฐกิจภายในได้เหมือนกันนะ อ่ะกระตุ้นแบบไหน ก็ เซิร์ฟเวอร์หนึ่งเซิร์ฟเวอร์เหมือนรถหนึ่งคันเซิร์ฟเวอร์ที่ว่า ก็มีแค่ database กับ file server แหละที่สำคัญขององค์กร ก็ต้องมีการ อะไรครับ Data Protection Assure <laughs> คือเหมือนกับอันนี้สิงคโปร์ก็ทำแบบนี้ คือต้องมีสติ๊กเกอร์ติดว่าอันนี้ มีการป้องกันดีแล้ว คือมี 321 ที่ว่า หรือการมี backup แบบ Air Gap มี Immutable ภัยติดเชื้อมาอะไรต่างๆนี่ก็ไม่มากระทบตรงนี้ มี last save ที่คอย คืนข้อมูลกลับได้โดยที่เชื้อโรค ไม่ได้มาด้วยอย่างเงี้ย ฉะนั้นถ้ามันมีการ assure มาแบบนี้แล้วเนี่ย มันมีเรื่องของการ insurance เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย งั้นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเซิร์ฟเวอร์ก็เหมือนรถหนึ่งคัน รถหนึ่งคันก็ต้องมีป้ายวงกลมที่ต้องต่อพรบทุกปี ไอ้เซิร์ฟเวอร์พวกนี้ก็ต้องต่อพรบต่อตัว Data Protection Assure ฉะนั้นถ้ามันมีอย่างเงี้ย มันก็จะมีการขับเคลื่อนตั้งแต่ต้นน้ำก็คือ ผู้ผลิตซอฟต์แวร์ในเมืองไทยมันก็อาจจะเฮ้ยเริ่มไม่ไส้แห้งแล้วก็คือ อาจจะมี การเติบโตของ ธุรกิจพวกนี้ที่ต้องติดซอฟต์แวร์ที่ป้องกัน ข้อมูลหรือว่าการสำรองข้อมูลที่ปลอดภัย เริ่มเกิดแล้ว ส่วนกลางน้ำพวก SI หรือว่าพวกให้บริการ ประกันภัยหรือบริษัทที่ทำ Management Security Service ก็สามารถจ้างคนมาเป็นที่ปรึกษาหรือเข้าออกแบบหรือว่าเข้ามาติดตั้งได้ ส่วนปลายน้ำที่สำคัญที่สุดก็คือ เมื่อออกเป็นเหมือนกับป้ายวงกลมเหมือนพรบรถยนต์แล้วเนี่ย แน่นอนครับมันก็ต้องมาต่อกันทุกปี ถ้าคุณออกแบบระบบดี นะ มี standard มี มีระบบที่วางแล้วมันมีทั้งรู้เร็วคืนสภาพไว มีทั้งระบบ framework ที่เรามีมาตรฐานเข้ามาเกี่ยวข้องมี321การสำรองข้อมูลที่ การคืนกับ RTO เร็ว RPO เร็ว checklist มาโอ้ยดีหมดเลย ดีหมดค่าประกันก็อาจจะถูก ถ้าไม่ค่อยมีอะไรมากค่าประกันก็แพงก็เป็นชั้น1ชั้น2ชั้น3ก็แล้วแต่ กลยุทธ์ของทางบริษัทประกัน แต่พออย่างเงี้ยมันเกิดการขับเคลื่อนพอเกิดการขับเคลื่อนพรบต้องต่อทุกปีเนี่ย ก็มีเม็ดเงินเข้า ภาครัฐในการต่อพรบ เนี่ยก็จะเป็นการหาภาษีแนวใหม่ๆให้กับภาครัฐให้เกิดการขับเคลื่อนอันนี้เป็นแนวคิด ที่มาจากตัวผมเองนะครับมันเคยไปพูดในเวทีของประกันภัย ประกันวินาศภัยคุยกันพอบรรยายเสร็จก็คุยกัน ถึงโอกาสที่จะเกิดแบบนี้ กินข้าวเย็นคุยกันจนถึงเที่ยงคืน คุยกันไม่จบเรื่องนี้แล้วก็ วางไว้ตรงนั้น <laughs> ก็วางไว้ตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรต่อ ก็ลองดูว่าเป็นแนวคิดที่มันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะถ้ามันมีการ
เป็นไปได้ครับอาจารย์ครับ ขออนุญาตครับอาจารย์ครับ
โอ้ดีครับผมชื่นใจแล้วเนี่ยเป็นไปได้
เป็นแนวคิดที่เป็นไปได้100 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับอาจารย์ผม คือนอกจากผมทำตรงจุดนี้เคยอดีตในเคยทำในส่วนของทางด้านSales and Marketing ของทางด้าน Network Maintenance Agreement นะฮะ ก็ขาย Agreement Maintenance ให้กับบริษัทหลักทรัพย์ เมื่อก่อนนะครับ ก็แอปหนึ่งเนี่ยก็ล้านขึ้นล้านขึ้นนะครับ โดยการ standby ช่างเทคนิค
อืม
ที่ไซต์งาน แล้วก็ทำ backup เซิร์ฟเวอร์ไว้หนึ่งไว้ที่ไซต์งาน ครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับเดี๋ยวมาแชร์ความรู้กัน
ครับอาจารย์
คือถ้า มันออกมาจากสคสนะฮะเคยคุยเวทีสคสด้วยก็ยังมึนๆงงๆกันอยู่ก็ ออกมาจากสคสว่ามันมี Data Protection Assurance เป็นเหมือนคล้ายๆป้ายวงกลม <laughs> ติดติ๊กเกอร์ที่บริษัทหรือว่าติดติ๊กเกอร์ที่ระบบตัวที่ว่าเป็นทั้ง มันมีแค่2จุดนะครับที่เป็นการเก็บข้อมูลที่สำคัญไม่ว่าจะเป็น Database ขององค์กรกับไฟล์เซิร์ฟเวอร์ขององค์กรมีแค่2จุดแค่นั้นแหละนะครับส่วนพวกระบบที่อยู่บนคลาวด์เนี่ย ก็เป็น Assure แบบไม่ต้องติดติ๊กเกอร์ก็ได้คือ Assure แบบอยู่บนคลาวด์นะแต่คุณมีมาตรการในความปลอดภัยนั้นแล้ว คุณมีประกันชั้น1 <laughs> คุณมีประกันชั้น2คุณก็ต้องเสีย ค่าตัวเนี้ยในการ assure ให้กับบริษัทที่มาร่วมกับประกันภัยนะฮะ จะมีบริษัทที่รับ ในการออกแบบ รับติดตั้งซอฟต์แวร์ หรือว่ารับบริหารจัดการในเรื่องของการ ทำ Data Protection ไม่ว่าจะเป็นการสำรองข้อมูลหรือการป้องกันนะฮะป้องกันไม่ให้ข้อมูล พวกนี้ถูกการละเมิดนะ เกิด Data Breach ครับ ก็ภาพก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ยังไปไม่ครบ loop แต่ว่าถ้ามันควรจะเริ่มมันควรจะเริ่มจากสคสนะครับ ในที่สิงคโปร์มีแล้วตรงนี้
เริ่ม
แต่อาจจะมันยังไม่ได้พ่วงประกันเขามีแต่ติ๊กเกอร์ติดตามบริษัท มันบอกว่าบริษัทนี้ Assure ทำ Data Protection ให้ความสำคัญข้อมูลส่วนบุคคล ป้องกันข้อมูลไม่ให้เกิดการรั่วไหล <laughs> มีนโยบายมีเทคโนโลยี มี Assure แต่ยังไม่ได้ร่วมกับประกัน แต่ถ้าร่วมกับประกันได้เนี่ยมันจะ เป็นธุรกิจใหญ่เลยทีนี้ ต้นน้ำก็จะมีแล้วจะมี คนที่กล้าจะมาพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วคือตอนนี้ต้นน้ำมันไม่ค่อยกล้าพัฒนาซอฟต์แวร์เพราะทำไปเหมือนผมอ่ะ ก็จะขายไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งไม่ได้อยู่Gartner ไม่ได้อยู่นู่นนี่นั่นกว่าทำงานตลาด โอ้หมด ไป เยอะแล้วก็เทคโนโลยีไม่ถึงฝรั่งด้วยก็อาจจะ drop ไปแล้วตลาดมีเล็กนิดเดียว แต่พอตลาดมันใหญ่ขึ้นอาจจะมีคนอยากจะทำเป็นการผลิตซอฟต์แวร์ก็ได้นะพอกลางน้ำบริการนี่เราเยอะอยู่แล้วเมืองไทย ก็จะโตขึ้นเลย แต่ปลายน้ำนี่คือรับเต็มเลยคือป้ายวงกลมที่ต้องเสียภาษีต้องต่อภาษีทุกปี ก็เป็นเงินเข้ารัฐแนวใหม่ ๆ ที่เกิดความปลอดภัยกับองค์กรด้วย นั่นก็เป็นแนวคิดนะครับ ก็ยังไม่เกิดครับ <laughs> ก็มาเล่าสู่กันฟังวันนี้นะครับ